ดินที่ใช้ในการถมที่มีกี่ชนิด คลิปที่แล้วผมอธิบายเรื่องการซื้อที่ดินเปล่านะฮะว่าคำนวณว่าต้องใช้อัตราการถมเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่ มาคลิปนี้ผมจะบอกว่าเวลาเราถมดินเนี่ยมันมีดินกี่ชนิดบ้าง ดินโดยเฉลี่ยจะแบ่งออกเป็น 5 ชนิดนะฮะที่เขานิยมนำมาถม อันดับแรกคือดินเหนียว ซึ่งดินเหนียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเขตกรุงเทพปริมณฑลที่ใช้ในการถม เพราะเนื่องจากปัญหาง่ายนั่นเองในเขตกรุงเทพปริมณฑลแต่มันเป็นดินที่ทรุดตัวง่ายและก็ เป็นดินราคาถูก ซึ่งเอาตรงๆก็คือมันไม่ค่อยเหมาะกับการถมหรอกถ้าเราเป็นสร้างบ้านของเราเองนะเพราะมันเป็นดินที่มันยุบตัวได้เยอะนั่นเองนะฮะซึ่งอันเนี้ยหมู่บ้านจัดสรรชอบใช้ ดินประเภทที่2คือเป็นดินทราย ซึ่งดินประเภทนี้มันประกอบไปด้วยทรายถึง 70% มันจำเป็นต้องใช้ในการบดอัดแน่นมากๆเพราะดินชนิดนี้ไม่อุ้มน้ำด้วยนะ ดังนั้นใครจะถมดินทรายเนี่ยให้ดูดีๆมันจะชอบไหลออกข้างๆอาจจะต้องมีกำแพงกันดินและไม่เหมาะกับการถมที่ดินที่ใกล้กับแม่น้ำเนื่องจากมันถูกกัดเซาะง่ายนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นดินลูกรังนะฮะดินลูกรังนี่ก็ที่เขามาใช้ทำถนนทั่วไปนะตามทางหลวงชนบทเพราะว่ามันมีเศษของหินเล็กๆเนี่ยเยอะแต่ดินพวกนี้ไม่เหมาะกับการมาเพาะปลูกเลยนะเหมาะสำหรับการเอามาทำเป็นถนนทำเป็นโครงสร้าง ถมดินที่ทำอาคารทำอะไรพวกเนี้ยเพราะเนื้อดินมันอัดแล้วมันแน่นมันแข็งแรงแต่ต้นทุนมันจะแพงกว่าไอ้ทั้งดินทรายและดินเหนียวนะครับ ต่อไปเป็นดินดานหรือดินซีแลกนะฮะดินตัวเนี้ยมันจะอยู่ลึกไปจากหน้าดินลึกมากลักษณะเนื้อดินมันจะเป็นออกสีเหลืองๆซีดๆนะดินพวกนี้มันจะมีแรงอัดได้สูงมากดังนั้นดินพวกนี้ก็เหมาะสำหรับการสร้างหรือถมที่ที่จะทำโรงงานหรืออาคารที่ต้องรับน้ำหนักสูงๆนะฮะแต่แน่นอนว่าดินตัวไอ้ดินดานตัวเนี้ยมันก็มีราคาสูงกว่าไอ้ดินชนิดก่อนหน้าที่ผมบอกมาเยอะเลยนะฮะต่อไปก็เป็นดินถมดินถมเนี่ยมันจะอยู่ลึกกว่าหน้าดินไม่เยอะเท่าไหร่มันจะเป็นเนื้ออนุภาคของดินละเอียดมากๆนะแล้วก็มันสามารถ ยืดหยุ่นได้เวลาโดนน้ำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ส่วนใหญ่เขาจะมักเอามาใช้ในการถมนั่นแหละเนื่องจากมันราคาถูกนั่นเองนะฮะดินสุดท้ายที่เขาเอามาถมกันก็คือหน้าดินแต่ไอ้ดินชนิดเนี่ยมันแพงมากมันอยู่ลึกกว่าดินปกติ ตั้งแต่ชั้นบนลงไปเนี่ยลึกประมาณแค่ 30-50 เซนเท่านั้นเองหน้าดินเนี่ยมันจะมีสารอินทรีย์วัตถุอะไรจำนวนมากดังนั้นหน้าดินนี่เหมาะสำหรับการถมเฉพาะพื้นที่ที่เป็นสวนที่เราจะไปทำเพาะปลูกเช่นเราสร้างบ้านหลังหนึ่ง 70% เป็นเนื้อที่บ้าน 30% จัดสวนเราก็อาจจะสั่งหน้าดินเนี่ยมันลงไอ้ 30% ของบ้านนี้ได้เพื่อเซฟงบนั่นเองเนื่องจากมันเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุเยอะแล้วแพงกว่าดินทุกชนิดที่ผมพูดมาเลยเหล่านี้ทั้งหมดคือ5ชนิดของดินที่ใช้ในการถมบ้านที่นิยมกันนะฮะ ลากหลั่นกันไปถูกแพงก็ไปดูเอาแล้วกันว่าเราเหมาะกับ จะใช้ดินชนิดไหน วัตถุประสงค์ของสิ่งก่อสร้างที่เราจะสร้างเนี่ยจะสร้างเพื่อไปทำอะไร ก็เลือกดินให้ถูกนะฮะระวัง ช่างลักเหมาลักไก่นะฮะเอาดินที่แบบราคาถูกแล้วมาคิดราคาแพงกับเรา อันนี้เราก็ต้องมีความรู้เบื้องต้นนะฮะถ้าสงสัยข้อข้องใจตรงไหนก็สามารถติดต่อ @Aooddy ได้นะฮะผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ